ช่วง หลอนสเตชั่น
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราเช่นเคย กับสถานีหลอน หลอนสเตชัน ในวันนี้ผมจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟัง ติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวให้ฟังกัน ทางหลอนสเตชันจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องราวของความหลอนในเหตุการณ์ช่วงเวลาสมัยก่อนที่ถูกเล่ากันมา เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใด ทางเราขออภัยในณที่นี้ เรื่องเบอร์โทรศัพท์สยอง โทรศัพท์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกให้กับทุกคน จนในปัจจุบันล้วนแล้วทุกคนมีโทรศัพท์ติดตัวจนกลายเป็นสิ่งที่จำเป็น และมันอาจจะกลายเป็นอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม ของคนเราไปเรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องราวของเจ้าโทรศัพท์ บางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของเทคโนโลยี หรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เพียงแค่นั้น บางทีมันยังแฝงไปด้วยเรื่องราวลึกลับ น่ากลัวที่เกิดกับเครื่องมือสื่อสารที่เรียกว่าโทรศัพท์ ย้อนกลับไปเมื่อราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือช่วงที่เราเรียกกันว่ายุค เก้าสิบ ยุค เก้าสิบ นั้นเป็นยุคที่กำลังก้าวผ่านจากยุคอนาล็อกไปสู่ยุคดิจิตอล ซึ่งในสมัยนั้นเครื่องมือสื่อสารยังไม่ทันสมัยเท่าทุกวันนี้ ซึ่งโทรศัพท์ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือสื่อสารที่มีความนิยมกันมากที่สุด เพราะเราสามารถได้ยินเสียงของคู่สนทนาแบบเรียลไทม์ผ่านทางหูโทรศัพท์ ช่วงนั้นเกิดข่าวลืออย่างหนาหูว่า มีเบอร์โทรศัพท์ที่เราสามารถขออะไรแล้ว เราจะได้ตามที่ขอ ซึ่งเป็นเบอร์เลขตัวเดียวคือเลขเก้าเจ็ดตัว แต่ในบางข่าวลือก็ว่าเป็นเบอร์หกเจ็ดตัว ว่ากันว่าต้องโทรในช่วงเวลาเที่ยงคืน ถ้าโทรแล้วเป็นเสียงชายแก่รับ หรือว่าเด็กรับ เราจะสามารถขออะไรก็ได้ โดยที่ไม่มีข้อแลกเปลี่ยน แต่ถ้าเป็นเสียงผู้หญิงแก่รับแล้วแล้วก็ให้รีบวางโดยทันที เพราะมันอาจจะหมายถึงการที่จะต้องแลกด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อให้ได้มาตามคำที่เราขอ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเล่าว่า มีหญิงคนหนึ่งได้ทำการทดลองโทรไปเบอร์โทรศัพท์มรณะนั้น แต่ว่าปลายสายนั้นเป็นเสียงหญิงแก่รับ
ว่ายังไงล่ะหลาน มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าล่ะ
หญิงสาวคิดแล้วตอบกลับไปว่า จริงๆ หนูก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ แต่ไหนๆก็โทรมาแล้วอ่ะ ขอรางวัลที่หนึ่งเลยได้ไหม
ฮึฮึได้สิหลานเอ้ย แต่ยายขออะไรแลกเปลี่ยนได้ไหมล่ะ
หญิงแก่ปลายสายตอบกลับด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น แล้วหญิงสาวก็ตอบกลับไปว่า ได้สิ แล้วต้องการอะไรล่ะ
ยายขอไก่ ขอไก่ ขอไก่
แล้วสายก็ตัดไป เธอไม่คิดอะไร คิดแต่เพียงว่าอาจจะเป็นคนที่สติไม่ดีรับ แล้วสร้างเรื่องราวขึ้นมาก็ได้ หลายวันต่อมาถึงเธอจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ตาม แต่เธอซื้อหวยมาจำนวนหนึ่ง ปรากฏว่าเธอถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินรางวัลหลายล้านบาท ทำให้เธอนึกถึงยายที่โทรมาวันนั้น ต่อมาเธอก็จัดเครื่องเซ่นชุดใหญ่ที่เป็นไก่ พร้อมบอกกล่าวอัญเชิญยายมารับเครื่องเซ่นนี้ แต่ทันใดนั้นเอง มีเบอร์โทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอ่ม คุณเป็นแม่น้องที่ชื่อว่า ใช่ไหมครับ หญิงสาวตอบ ใช่ค่ะ เอ่อ ใจเย็นๆนะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่า เอ่อ ลูกคุณถูกรถชนเสียชีวิตแล้วนะครับ หญิงสาวตอบกลับด้วยน้ำเสียงตกใจ ฮะ ไก่ ไก่ลูกแม่ ในปัจจุบันเรื่องของเบอร์โทรศัพท์มรณะ ได้เลือนลางหายไปตามกาลเวลา แต่ก็ยังคงมีเรื่องเล่าที่คล้ายกันอยู่บ้าง แต่เรื่องของเบอร์มรณะเลขเก้าและเลขหกยังเป็นเรื่องสยองขวัญที่อยู่ในใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ มาตลอดจนถึงปัจจุบัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วคอยติดตามเรื่องราวหลอนๆจากพวกเราได้ใหม่ ทางหลอนสเตชันนะครับ